ว้าว เจอคนดังด้วยทุกครับทุกคน JarnTeam
อุ๊ยอุ๊ย เล่นกับใครใครวะ โอ้ยอย่าเพิ่งชวน
สุดยอดทีม perfect
คือหมดแล้ว
อ้าว แตกโอ้ยทีมนู้นเจอโหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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 ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
โอ้ย
เรียบร้อยหนึ่งศพจับกบไปดิ เอาย้ายจุดแล้วเหรอ
อุ้ยปืนแม่งโคตรแรงเลย
อุ้ย เอาโดนหลังเฉย
นี้จานต้องแบกแล้วล่ะ
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย สเต็ปมันได้ว่ะ มันปีนเลย มันปีนหน้าต่างเลย มันใส่ย่องเบาไว้เนี่ย สายแบบว่า เอ้า โดนระเบิดจากไหนนี่ สายแบบว่าสายย่องย่องเบาเก่าไว้เนี่ย
อืม
ไปไหนละ
ยิงมันอยู่บนบ้าน
มาดิครับนอนนอน
โอ้ยโดนหลังยิงโดนหลังยิง
เฮ้ยไม่แตกได้ไงเนี่ย อ้าวยิงไม่ออก โอเค ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ไปไปบ้านนู้นบ้านนู้น บ้านฝั่ง ไม่ใช่รอเลย
อืม เฮ้ย ข้างบน ไม่ได้จับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนานนะเนี่ย มันก็จะแบบว่าแปลกๆนิดนึง อะไรเนี่ย ยังไม่ทันยิงใครเลย
โอ้แม่งโดดยิง
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยมันกั้นมันกั้นไอ้นี่ไว้เลยอ่ะ
ยังไม่เจอใครเลยเนี่ย
อย่าเดิน
เจ็บแล้วข้างบนอ่ะ
โอ้ยไม่ทัน
ไม่ได้คิวใครเลย ยิงไม่แตก อ่า ขอขอตั้งใจเล่นก่อนนะผม ยิงใครไม่แตกเลย เออมา ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว ไปไหนละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะเนี่ย
ระเบิดตาย
อ๋อ ก็ว่าทำไมกดยิงไม่โดนแป๊บนึง
เหมือนมันรู้อะ ว่ามันต้องไป
ทำไมปุ่มมันไปเลื่อนอยู่ตรงเนี้ย
ต้องไปตรงไหน
มันรู้มันรู้
ก็ว่ากดยิงไม่ค่อยโดน โอเค ได้ละ ได้ละ โฟละ โฟละ ตอนนี้
ใช่ตัวอะไร
อืมแมวเป็นบ่อย
โอ้ย ยิงแม่นนะ
จริงอุ้ยโคตรเจ็บเลยขีดเดียวตายฮัลโหลทำไมมันไม่ตาย
ไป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  โอ้โห หลังเข้าไปนะเมื่อกี้เห็นหลังแวบแวบแวมแวม
โดนยิงหลังอีก
อ่ายึดได้แล้วยึดได้แล้วเดี๋ยวเราโซนข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวเราโซนแถวนี้
เลยฝั่งนู้นนะ
เผื่อมีคนมา
เออจริงฝั่งนู้น มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่ใหม่
เปลี่ยนอีกยิง ยู เอ วี ก่อนอืมนี่แน่ เฮ้ยอ้าวสวัสดีเพื่อนหลังแตกแจกโชค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รถอยู่
เดี๋ยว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 โอ้จิงโจ้อืมสเต็ปจุกจุกนี่ไงสามคิว triple kill ข้างบนเหรอข้างบนเหรอข้างบนเหรอ โอ้โห ไม่ได้จับหนึ่งถึงเจ็ดดานจับแต่ยูซี่
ปืนระเบิดตาย
ไปไปไปชนะได้อยู่ชนะได้อยู่
แต่ปืนอารมณ์มันแรงมาก
อืม เดี๋ยวว่าอีกสักพักนึงจะจะเปิดตีละ นี่ไง
มันมันแรงใช่ไหมแต่เขาก็บอกอยู่ว่ามันแรง
อืมนี่ไงนี่ไง
ไอ้ระเบิดนี่แหละ
เฮ้ยเราคิวตั้งเยอะทำไมเราที่โหลวะเนี่ย
มันจะไปเกิดตรงไหนอีกอะ
นี่เราก็แบบว่ายิงเยอะมากเลยเนี่ย
มันจะไปตรงไหนอะ
ทำไมเราที่โหลวะเนี่ย
วนเหมือนเดิมมั้ง เหมือนเดิมเหมือนเดิมวนไป
จุดเราก็ยึดนะเราไม่ใช่เราไม่ยึดนะ
โอ้ยข้างบนอย่าพิมพ์มา
โอ้โหข้างบนนี่สวยเลย
โอ้ยมันดักข้างล่างสองตัว
แป๊บแป๊บอือหือไปยังไงวะเนี่ย
ต้องไปปีนเอา
ปีนปีน ปีนปีนยิงอือหือได้แล้วครับผม พี่นักยึดจุดโนหนึ่งทีเฮดมาโอ้ยอือหือแตก
อืม
สิบสามตายเก้าครับผมกับการ solo legend ของเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ยโดนยิงหลัง
ตรงไหนวะเนี่ยที่ตึกใช่ปะมันยังไม่เปลี่ยนนะ
แพ้แน่เลยอะ
เอาด้วยแล้วเรา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดปืนระเบิดปะเนี่ย
โอ้ตาย
นี่แน่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนระเบิดจากไหนเนี่ย
เออแล้ว
ไม่รู้ละโทฟี่ไว้ก่อน
ไปเกิดบนบ้านอีกละ
นี่แน่ โอ้ย โคตรมั่ว
โอ้ไม่ทัน
ไม่
นัวนัวซั่วๆมาก
ไม่
เอ้ยนิดเดียว
โอ้โดนยิงคนสุดท้ายเหรอ
อ้า
โอ้แพ้ละ
โอ้โห
ทีมขอโทษ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปไปไปอีกไปลบอีก
ทำไม ทำไมแพ้เนี่ย สิบแปด แต่ก็ถือว่าสกอร์เราก็ถือว่าโอเคนะผมสิบหกตายเก้าคือตอนแรกอะเรายิงเรายิงไม่ได้เลยตอนแรกอะยิงแบบยิงยับอะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
คนอีกตัวนึง
โอ้ เสียวเสียวเสียว ไปทางไหนดีอ่ะอันนี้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 มันสับเกิดแล้วนี่
มันเกิดหลังแล้วนะ
ดันไปดันไป อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะแพ้ได้ไงอ่ะ คือเมื่อกี้แบบเอาจริงๆนะคือปืนเราแบบว่าโคตรได้เปรียบเลยนะ
ยิงสองไม่ทนายยิงไม่ไม่ตาย
นี่ไงแก้แค้นแก้แค้น ตึงเปรี้ยเปรี้ยตึงตึง นี่ไง ไอพี่ก็เล่นโหดแล้วเนี่ยหนึ่งเจ็ดทำไปเล่นไป
ทางยาวตัวนึง
อืม ขอ reload ก่อน มันเยอะมันเยอะเกินมันเยอะเกินไปแล้วมันเยอะเกินไปแล้วนอนนอน ฟิว อืม ฮึบ นี่แน่
กลางตัว ตาย
นี่แน่ double kill
เกิดหลังแน่เลยปะ
มาดิครับ
พี่ตี้ว่างปะคะ
โอ้โหเล่นร้อยนัดว่ะ
เกิดหลังเกิดหลัง
มาดิครับ อือหือไม่แตก
ไว้ไว้
เปลี่ยนมุมยิงก่อน
หลังโดนทำไปแล้วตก
มาเล่นทนายกันเล่นทนายกัน ใช่
นี่แน่
ตาย
ก็มาดิครับนอนนอน ใครเปิดเพลงอะไรเนี่ย ดู Star Wars อยู่ปะนี่ อันเต มา อืม อืมอืม อืมก็มาดิครับ เฮ้ยจะชนะแล้วชนะละ โอเค ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ยเกือบแตกถอยเลยถอยเลยอย่างนี้ไม่เอาละ อย่าไปสู้ครับผมอย่าไปสู้เลย โอ้ยเกือบแตก เกิดหลังปะ ชนะแล้วจะชนะละ นี่แล้วกันไป ตุ่ม เนี่ยเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้ หลังเข้าเหรอ อืม ห้าเมตรพอ นี่ไงห้าเมตรพอ สิบเก้าตายสี่ครับผมโอ้โห ยังโหดอะครับนอนนอน ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปนี้นะครับลง YouTube นะครับผมนะสองเกมก็คือเกมที่เจอ JarnTeam ตาที่แล้วแล้วก็ตานี้ครับผมนะติดกันเลยนะครับผม ผมไม่ได้จับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนานตื่นเต้นนะครับ ปกติจับแต่ยูซี่นะ ยังโหด เกมครับผมไปปิดคลิปสวัสดีครับ